ลือจะร้องเพลงอะไรครับ ร้องเพลงอะไรครับ ประเทศไทยปะ
ประเทศไทย
ร้องเลย
ประเทศไทยรวมในใจที่ไทย เป็นประเทศ ประเทศกันไทยที่จะ อยู่ลำดงกงวันเด็กทั้งวันด้วยใจรวยใหม่ และสมัคร ที่นี่มาเซงไปถึงกับค่ะ เอกลักษณ์แต่ไม่ใช่ทันทีสละเลือถึงจะเป็นเธอ พี่ แต่เราประเทศไปทำไม่ใช่ที่อยู่
ชิโย
อือ